สวัสดีวัยรุ่นจบแล้วไปไหน <laughs> จบแล้วไปไหนปลาไหลไหลดี <laughs> สำหรับนักศึกษาที่เรียนจบแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง Welcome to the real world <laughs> พอเรียนจบแล้วเนี่ยเอาไงต่อดีวะเนี่ยยังไม่ได้คิดเลยว่าอนาคตตัวเองจะทำอะไรต่องงงมึนๆหันซ้ายหันขวาเนาะไม่รู้จะไปทางไหนดีมาลองฟังประสบการณ์ของผมบ้างแล้วก็ประสบการณ์ของเพื่อนๆผมที่ผ่านกันมาเนาะอันแรกเลยคือจบแล้วเรียนต่อเส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางที่หารายได้เนาะคนที่จะเรียนต่อก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับว่ามีคน support ไหมมีเงินเรียนต่อไหมการเรียนเนี่ยคือการลงทุนนะครับแต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ก่อนนะครับว่าเราเรียนไปทำไมเราเรียนที่จะอยากเก่งมากขึ้นเราอยากจะรู้ลึกมากขึ้นเราอยากจะยกระดับความรู้ความสามารถเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะเอาปริญญาเนี่ยไปเพื่อสมัครงานไปทำงานในสิ่งที่เราอยากทำหรือว่าเราเรียนเพื่อได้รับการยอมรับจากสังคมเรียนเพื่ออัปเกรดตัวเองไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรเนาะ ตอนผมเนี่ยผมจบปริญญาตรีปุ๊บเนี่ยผมก็ต่อปริญญาโทเลยทันทีผมขี้เกียจทำงานนะครับผมสารภาพเลยเนาะ โชคดีหน่อยที่ว่าอาจารย์เขายังจ้างให้ผมทำงานนอกอยู่เรื่อยๆนะครับก็มีเงินมา support ค่าเทอมค่าอยู่อะไรแบบนี้เนาะไม่ได้มีเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับคนที่จะเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าจะเรียนต่ออะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ต้องคิดก่อนนะว่าจบแล้วจะไปยังไงต่อไม่งั้นจบออกมาก็จะงงๆมึนๆอยู่ดีเนาะมันไม่ดีนะครับทำแบบนี้ อันต่อไปคือเส้นทางของ Idol Idol have money <laughs> หาเงินดีครับหาเงินเลี้ยงชีพเนาะ อย่างแรกเลยง่ายสุดนะครับคือการสมัครงานเนาะเป็นพนักงานบริษัทฝากตัวรับใช้นายนะครับเราเอาแรงเอาเวลาเอาสมองเอาฝีมือของเราเนี่ยแลกเงินมาเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีทุนไม่มี connection นะครับวิธีนี้ปลอดภัยที่สุดสะดวกที่สุดเรามีความเสี่ยงน้อยนะครับเราไม่ต้องบริหารอะไรมากเนาะเราบริหารแต่ตัวเองอย่างเดียวนะครับ ถ้าเลือกบริษัทที่อยากทำได้ก็เลือกเนาะแต่ถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าก็ลองทำไปก่อนนะครับหาเงินก่อนเนาะหาเงินเลี้ยงชีพนะครับแต่ ถ้าเราคิดแล้วว่าเราจะไม่เป็นพนักงานบริษัทไปตลอดชีวิตเนี่ยในระหว่างที่เราทำงานอยู่เนี่ยเราก็ต้องศึกษาระบบของบริษัทนั้นเป็นยังไงเขาหาลูกค้าจากไหนรายได้เขามาอย่างไรรายจ่ายเขามีอะไรบ้างการตลาดเป็นยังไงแล้วก็เริ่มสร้าง connection เนาะรู้จักซัพพลายเออร์รู้จักลูกค้ารู้จักเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมฝึกฝนความเก่งของตัวเองฝึกฝนความสามารถของตัวเองไปด้วยในขณะที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนาะ อันต่อมาฟรีแลนซ์ เส้นทางนี้มีบางคนเรียกว่ามือปืนนะครับก็คือเรารับจ้างทำงานเป็น job ไป job เล็กๆสั้นๆแน่นอนว่าเราต้องมีฝีมือเราต้องรู้ว่าเราเก่งอะไรและที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าใครจะจ้างงานเราทำด้วยนะครับการทำฟรีแลนซ์เนี่ยบางทีเราก็อยู่ในคราบของพนักงานบริษัทเหมือนกันนะครับหรือสิ่งที่คนทั่วไปเขาเรียกว่ารับฝิ่นรับงานนอกอะไรแบบนี้เนาะ คือเราต้องมี connection นะครับว่าผู้ว่าจ้างงานเราเป็นใคร เราเก่งเรื่องอะไร แล้วใครจะจ้างงานเรา ถ้าเป็นสายสถาปัตย์เนี่ยอย่างเช่นว่าเราเขียนแบบเก่งเคลียร์ detail ได้ดี เรารู้แล้วว่าบริษัทสถาปนิกที่เป็นบริษัทดีไซเนอร์เนี่ยจะเคลียร์แบบไม่ค่อยเก่ง เราก็ต้องรู้จักกับบริษัทสถาปนิกต่างๆเนาะที่จะให้งานเราได้นะครับ เสร็จแล้วพอเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดการบอกต่อปากต่อปากเนาะว่าไอคนเนี้ยรับงานดีนะทำงานเก่งนะไปจ้างมันไหมไปลองจ้างมันดูอะไรแบบนี้นะครับเส้นทางนี้นะมีอิสระสูงมากเลือกเวลาทำเองได้ทำงานตอนไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ดูเหมือนจะหอมหวานนะครับแต่ว่าถ้าผิดนัดลูกค้าส่งงานช้าคุณภาพงานตกลูกค้าก็จะไม่จ้างเรานะครับอย่าคิดว่าเราเป็นคนเดียวที่ลูกค้าจะต้องจ้างเนาะไม่ใช่อย่างนั้นเนาะเราก็ต้องรักษาระดับคุณภาพของตัวเองพัฒนางานตัวเองไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องไม่ให้คุณภาพงานเราตกไม่ให้ระดับเราตกลงนะครับเส้นทางนี้เนี่ยรับงานมากก็ได้เงินมากรับงานน้อยก็ได้เงินน้อยเนาะเราก็ต้องบริหารนะครับบริหารงานบริหารชีวิตตัวเองวัดกันไปเลยเนาะ อีก step หนึ่งก็คือการเปิดบริษัท การเปิดบริษัทมันก็จะคล้ายๆกับฟรีแลนซ์นิดนึงที่ว่าเราต้องหางานเองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอเปิดบริษัทแล้วปุ๊บเนี่ยเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น เราจริงจังมากขึ้น สเกลงานอาจจะใหญ่มากขึ้นนะครับ การเปิดบริษัทเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าตัวบุคคลเนาะ เราอาจจะมีคนเดียวก็ได้หรือจะมีหลายๆคนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราทำงานภายใต้ชื่อบริษัทนั้น หรือว่าชื่อแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับ การเปิดบริษัทเนี่ยมันก็จะมีความจริงจังมากขึ้นเนาะ เข้าสู่ระบบจริง ๆ มากขึ้น เราต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย เราต้องบริหารงานมากขึ้น นอกจากบริหารชีวิตตัวเองแล้วเนี่ยเราต้องบริหารคนในองค์กรเราด้วย บริหาร partner บริหารลูกน้อง ลูกค้าซัพพลายเออร์ มันจะมีความเสี่ยงความซับซ้อนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีรุ่นน้องผมกลุ่มหนึ่งนะครับ เรียนจบออกมาก็เปิดออฟฟิศเลย เริ่มแรกเนี่ยก็จะลำบากตรากตรำกันมาเพราะไม่มีงานเข้ามาเนาะ ไม่มีใครรู้จัก ไม่รู้ว่าไอ้กลุ่มคนนี้เป็นใคร พวกมันก็จะพยายามที่จะไปประกวดแบบไปหางานอื่นๆทำงานอะไรก็ได้เข้ามาก็ลองทำให้หมดอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะลำบากตรากตรำนิดนึง เงินไม่พอใช้บ้าง ดิ้นรนหางานบ้าง ไปขอร้องเขาบ้าง มันก็มีความลำบากตรากตรำแตกต่างกันเลยเนาะระหว่างคนที่ทำงานประจำกับเปิดบริษัทเอง เราก็ต้องเข้าใจเนาะความเสี่ยงมันมีนะครับ ความเสี่ยงมันสูงด้วยเนาะ อีกเส้นทางหนึ่งคือย้ายสายงานเปลี่ยนสายงานเลย ยกตัวอย่างเริ่มต้นเลยก็คือเอางานอดิเรกมาเป็นอาชีพนะ อันเนี้ยทุกคนต้องการนะทุกคนชอบนะครับ อยากจะทำในสิ่งที่เรารัก อยากจะหาเงินเลี้ยงชีพได้จากสิ่งที่เราชอบ ใครบ้างจะไม่ชอบเนาะใครบ้างจะไม่อยาก การเอางานอดิเรกของเราเนี่ยมาเป็นอาชีพเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราต้องทำให้คนอื่นเขารู้ก่อนนะครับว่าเรามีงานอดิเรกอะไร เราเก่งเรื่องอะไร เรามีความรู้เรื่องอะไร ในสมัยนี้ก็โพสต์ลงโซเชียลบ้างสร้างเพจสร้างอะไรไปนะครับและสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นจะต้องรอเรียนจบก่อนนะครับเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะ พูดง่ายๆคือเราก็ต้องมี connection เยอะขึ้นในระดับหนึ่งอะที่จะมีคนมาจ้างให้เราทำงานหรือว่าจ่ายเงินให้กับสิ่งที่เราชอบจ่ายเงินให้กับสินค้าที่เราผลิต ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือว่าคนที่เห็นช่องทางการทำธุรกิจว่าเฮ้ยทำแบบนี้หาเงินเลี้ยงชีพได้แน่นอนแต่เราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าเราโอเคไหมที่จะยึดมันเป็นอาชีพที่เราจะทำมันเพื่อเลี้ยงชีพเราไปเรื่อยๆบางคนก็อาจจะมีธุรกิจของที่บ้านไปบริหารงานต่อก็แล้วแต่เนาะแตกต่างกันไปบางคนก็สนใจในเส้นทางอาชีพอื่นแล้วก็พยายามฝึกฝีมือในอาชีพอื่นๆอย่างเช่นว่าคนเป็นพนักงานบัญชีอยู่แต่ว่าเห็นงานกราฟิกแล้วชอบก็ฝึกทำกราฟิกใหญ่เลยฝึกทำ Illustrator ใหญ่เลยแล้วก็พยายามจะไปของานคนนู้นคนนี้เข้ามาทำอะไรแบบนี้นะครับแรกๆอาจจะทำฟรีก่อนเนาะจนกระทั่งเรามีความสามารถในระดับหนึ่งแล้วก็เรียกเก็บเงินจากลูกค้าได้มันก็จะสามารถพัฒนาไปสู่อาชีพที่มาเลี้ยงชีพเราได้เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราก็เป็นเราอยู่ดีเนาะความรู้ประสบการณ์ความสามารถของเราจากอดีตเนี่ยมันส่งเราไปสู่อนาคตในจุดจุดหนึ่งเสมอนะครับ อยู่ที่เราเลือกแล้วแหละว่าเราจะตามกระแสไหมหรือเราจะต่อต้านมันหรือเราจะ balance มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำอย่างไรแต่ขอให้จำไว้ว่าเรามีทางเลือกเสมอนะครับ ตอนจบก็กลับสู่จุดเริ่มต้นนะครับว่าเราเป็นใครเราทำอะไรได้แล้วสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์ต่อสังคมมากน้อยแค่ไหน และหวังว่าวัยรุ่นทุกท่านจะเจองานที่ตัวเองชอบและดำเนินชีวิตด้วยความสนุกสดใสนะครับ สวัสดีครับ